เมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการปิดล้อมกลุ่ม 7 คนของ RKK ค่ะในบริเวณเขื่อนปัตตานีนะคะล่าสุดก็มีการปะทะจนทำให้คนร้ายเสียชีวิต 3 ราย โดยทางด้านพันเอกปราโมทพรหมอินทร์ค่ะโฆษกกรมนภาค 4 เปิดเผยว่าจากการสนธิกำลังเข้าพื้นที่นะคะบริเวณเขื่อนปัตตานีนะคะตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมโดยใช้การปิดล้อมควบคู่กับการใช้ผู้นำศาสนาเข้าเจรจาค่ะให้คนร้ายมอบตัวแต่ปรากฏว่าคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้จนเป็นเหตุให้เจ้าที่ได้รับบาดเจ็บ 4 นายนั้นค่ะล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะจากการปิดล้อมเป็นวันที่ 6 และได้กระชับวงล้อมควบคู่กับการเจรจาคนร้ายให้มอบตัวนะคะแต่ปรากฏว่าคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่จึงจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อป้องกันชีวิตจนเกิดการปะทะกันอีกระลอก จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบคนร้ายเสียชีวิต 3 รายค่ะทราบชื่อแล้ว 2 รายเป็นกลุ่มที่เข้าสังหารหมู่ 15 จรบที่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่วนเจ้าที่เองก็ปลอดภัยขณะนี้ปัจจุบันยังไม่จบภารกิจนะคะก็ได้มีการสั่งกำชับเจ้าหน้าที่ค่ะให้มีการปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังและก็เปิดโอกาสให้คนร้ายที่เหลือเข้ามอบตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ